ओम दया सुखय मङ्गल अपराजित पान्लांग ปาทาวิปภะทะเลอภิเศกสาปะพุตคานังอาคาปะโปโพธิยาโมเลสักยานานันติวาตโนเอวังตะวังวิจโยโหยิจยาสุจัยามังกเลอปาราจิตาปันลังเก

ปีนังกายกรรมวจากรรมังปะทากีนังปะตากีนังมโนกรรมมังปานิธิเตปะทากีนปะตากีนันิกาตวานาราพันตัด